นี่แหละครับ ผลงานเฮา ผลงานย่อเลยนี่ผลงานย่อเฮายกย่อครับเป็นจังได แก้วบ่พี่น้องพุ่นน่ะ
มาเร็วๆมาทำการบ้านลูก
ใส่งามๆ สวยงามหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้ เราก็ มายกยอกันอีกครับเช่นเคยวันนี้ เราก็มาเจอ คนลากอวนครับ นะครับ เขาอวนตั้งเลยดำๆเห็นไหมครับ ดำอวนลากเลย เรือมาลากอวนนะครับ ไม่รู้เราจะมาหรือเปล่าตามลุ้นตามชมกันครับ เช้าบรรยากาศดีๆครับ หมายเดิมครับสะพานไม้เหมือนเดิมครับ ตามชมตามลุ้นกันเลยครับ นะครับน้อง เปิดแรกเราก็สวยเลยนะครับ ได้ปลามาตรงตัวใสสวยครับใสสวยเปิดแรกเราแต้มแรกมาแล้วครับแหกหมาน หวานเจี๊ยบ นี่คือผลงานเราวันนี้นะครับ ผลงานเราวันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ไม่หมานมากแต่ก็พอหมานอยู่นะครับ ใสๆเลยนี้ พี่จะทำ เป็นปลาตากแห้งนะครับ นี้ เราจะตากแดด2 แดด 3 แดดเลยนะครับให้มันแห้งครับแห้งสนิทนะเอาไว้ทอดกินครับ ทำแปรรูปไว้กินนานๆครับ ครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ เอาครับนะคนทีนี้เราก็ กลับมาจากยกยอนะครับยอเรา นี่ครับยอ สงสัยเราคงต้องไล่ถอดซักแล้วครับ นี่มีเวลาแค่นิดเดียวนะครับ เราไปช่วงบ่ายๆเนาะเราไปช่วงบ่ายๆ
แม่ เราด้วย
เราก็ได้ปลาเผาครับปลาเผาใสที่สวยใสที่สวย ใสที่สวยครับใสที่สวย ปลาเผาเพียบเลยครับ ใสเป้งๆเลยนะครับ ปลาเผาปลาเผาครับปลาเผาได้ไซส์ใหญ่ๆเลยนี้ วันนี้ปลาเข้าดีครับปลาเข้าดี เราไปเวลาน้อยครับ ไม่ไปถ่ายไปเอียงทำไมงงเลยโอ้โห มาครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่กระมังนะครับทีนี้ เดี๋ยวไปชมใน กะละมังครับ ไปชมกะละมังเลยนะครับ
ขอดูหน่อยแม่
นะครับ
ขอดูหน่อย
นะครับมาเร็วๆ จ้า เอา ลากมาลากมา มีแต่น้ำแข็งมีแต่น้ำแข็งครับนี่ พอ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเทปลานะครับ เดี๋ยวกะละมังมาลูก
ฮะ
เอากะละมัง
ได้เลยสีอะไร
กะละมังใหญ่ๆกะละมังใหญ่มา
ยาว แบบนี้
เออมา
กะละมังเล็กอยู่ลูกเทกะละมังใหญ่มันก็เทไม่ถึง
ชึบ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 
เอาเอียงเอาเอียงเอียงกะละมัง
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เอาเร็วๆเอียงกะละมัง เอียงเอียงกะละมัง งั้นแหละลูก เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวพ่อจะยก ได้ปลาตะเพียนด้วยวันนี้
โอ้ยหนักมาก โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เจ็บไหมลูก
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเลย โอ้ยหมดแรง
อ่ะเร็วๆเยี่ยม
มาเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมดี
โว้ยตกใจ
ได้
ไอเยี่ยม
มาแล้วนั่งลงนั่งลงนี่
สวัสดีครับ
นั่งลงนี่ นี่ครับ สายใหญ่ๆเราเลย เป้งเราได้ปลาเผาครับ
มีไข่ด้วย
ปลาเผา นี้ได้ปลาตะเพียนใหญ่ด้วยครับตะเพียนใหญ่มาหนึ่งตัว ผลงานยอเราครับวันนี้ เราก็ได้ไซส์สวยๆเยอะอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเราก็ได้เยอะอยู่ครับ
ตัวแข็งโป๊กเลยใช่ไหม
นี่ครับ ใหญ่แดงๆนี่ปลาเผาครับปลาเผาอันนี้
เออ เอ้ยตัวหนึ่ง
เนาะ
โอเค
เราไม่ได้ มีคนถ่ายให้เราก็มาส่งผลงานแค่นี้นะครับ
เพราะแอนนี่เรียกว่าปลากัดเหรอ
ผลงานยอ อ่ะ ครับผมอ่ะเยี่ยม
อ่ะบ๊ายบาย
โอ๊ย
ยกมือเยี่ยม
เพราะแอนนี่เรียกว่าปลากัดเหรอ
ยกมือเยี่ยมก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ นะทุกคนครับ วันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ นี้ ผลงานยอเลยรวมก็ น่าพอใจครับเราไปช่วงบ่ายๆเนาะ ช่วงบ่ายๆน่าจะเกือบบ่ายสองบ่ายกว่าๆนะ จะเข้าบ่ายสองเนาะ เราไป ยกยอเนาะ หาปลามาทำปลาแห้งนะ และเก็บไว้กินด้วยครับ มาชมผลงานเลยครับวันนี้ นี่เลยครับผลงานเรา สวยเลย นี้ไปช่วงบ่ายเนาะ ช่วงบ่ายก็ได้เยอะอยู่นะครับ สายใหญ่ๆก็มีอยู่นะครับ สายใหญ่ๆน่าจะมีอยู่2ตัวนะน้อง2ตัวครับ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่ๆน่าจะมีอยู่2ตัวแล้วก็ไซส์พอดีนี่ครับ2ตัวใหญ่ๆหน้านั้นก็ไซส์พอดีข้อดีครับ ทำปลาแห้งทำปลาเค็มครับนี่ครับ ไซส์สวย สวยครับวันนี้ นี่ครับ สวยเลย ปลานึ่งเรา ปลานึ่งปลาราดพริกเราแล้วแต่จะทำกินนะครับ ปลาอย่างเดียวครับนี้ ผลงานเราก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็กินแต่ปลาครับกินแต่ปลา จนจะออกเกล็ดแล้ว ปลาเยอะปลาเยอะช่วงนี้ปลาเยอะครับกินแต่ปลาครับ ออกเกล็ดแน่ จะออกเกล็ดเหมือนปลาเนี่ยครับ ปลาเยอะ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปนะครับ อาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราก็จะหา อุปกรณ์ดีๆมา เสริมนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ถ้าเราผ่านแล้วมีรายได้ก็น่าจะ work กว่านี้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ